สวัสดีครับ
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ One Punch Man วันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man นะครับ ซึ่งก็ได้มีฮีโร่ตัวใหม่เฮ้ยฮีโร่ไม่ใช่ฮีโร่เนี่ยเป็นปีศาจนะครับที่ชื่อว่าเกลวิน ซึ่งน่าจะโผล่มาใน SS2 นะครับแม้ไม่ได้สุ่มนาน โอ้ ไม่น่าเลยไม่น่ามองเลย เขามีให้กดด้วยนะ มีแอนิเมชันมา มันเหมือนต่างจากเมื่อก่อนมากที่ไม่มีแอนิเมชัน ซึ่งผมไม่ได้เข้าเกมนานครับก็เลยตะลึงนิดหนึ่งนะ ตัวแรกได้อะไรกัน เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบโอ้โหรู้เลย
Hello, Peter.
Golden Ball รอบแรกครับได้ Golden Ball นะตัวนี้ผมใช้อยู่ในทีมนะครับเพราะว่า ASR ตัวอื่นที่อยากได้เนี่ยมันไม่มีโอ้มาอีกแล้วมองอีกแล้ว นี่มาโชว์กันทุกรอบเลย มาดูกันว่ารอบ2นี่จะได้อะไร SR มาตัวหนึ่งนะครับซึ่งไม่ดีใจอะไรเลยสักนิด มาดูกันว่าได้ตัวอะไร แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงจิตสังหารของแกหรือไง
Hello.
บทพูดอะไรวะงง <laughs> บทพูดอะไรหรือไงหรือไงสองรอบ มาดูกันรอบที่3นะครับตูดอีกแล้ว มาเลยสุ่ม มัดอัคคี เหมือนมัดอัคคีจริง SR มาอีกแล้วนะครับซึ่งก็ ไม่ดีใจอะไรเลยสักนิดแต่มาดูซิว่าได้ตัวอะไร ตัวสุดท้ายเลยฉันขำไม่ออกหรอกนะ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
ผมก็ขำไม่ออกเหมือนกันนะได้ตัวนี้เนี่ย มารอบที่4ได้ตัวอะไรไม่รับไม่สนตูดนะผมไม่มองตูดอะไรทั้งนั้นนะมาSR มาตัวหนึ่งก็ไม่ได้ ไอ้หมึก รอบที่5นะรอบที่5ละมาตูด แม่งเต็มจอตลอดเลย ซุม จะได้ไหมจะได้ไหม รอบที่5นะครับนี่คือรอบที่5ก็มาดูกัน มันไม่มานะยังไม่มา แม่ตัวอะไรเนี่ยกลุ่มฟุบุกิกำลังจะมีชื่อเสียงแล้ว รู้เลยว่าฟุบุกินะมาเป็นชื่อเลย ซึ่งฟุบุกิเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมยังใช้อยู่นะครับ มาดูกันว่าตัวต่อไปจะได้อะไรต่อไปรอบอะไรรอบที่6มารอบที่6อุกกาบาตมาแล้วก็ตูดของไซตามะ มาเลยครับ รอบที่6จะได้ไหมเฮ้ยSSR มาแล้วครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรอยากจะทำธุรกิจกับพวกเราไหม ตัวนี้ชื่อไม่คุ้นเฮ้ยมาแล้วครับท่านผู้ชม เกลวินโอ้โหผมดีใจอะไรเนี่ยผมไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแม่งไม่หล่ออีกแม่งไม่เท่ด้วยแต่ดีใจชิบเป่งเลย โอเคสรุปคือได้แล้วผมจะสุ่มต่อดีไหมผมขอคิดก่อนว่าผมจะสุ่มต่อดีไหมเนี่ย
2,000 years later.
โอเคผลสรุปคือผมอยากให้มันครบการันตีมากกว่างั้นก็ ไปกันเลยแบบรวดเร็ว
ยามลมโชยโบกโบยพัดมา มันสุขอุราแสนเพอเอ้ยเอาไปไกลๆก็ได้
เกลือหมดเลยครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้เฮ้อมาแล้วทุกคนกำลังดูร่างกายของฉันอยู่ใครต่างๆก็มองดูอยู่โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะได้ตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆ
ดูปากผมนะครับ คุย
เก่งมาก
โอเคนะครับผมก็สุ่มหมดแล้วนะครับครบการันตี180ใบเรียบร้อยคือผมสุ่มได้60ใบแรกนะครับก็ ผมมาคิดทีหลังว่า ผมอยากได้ตัวละครมาเดินให้มันครบแบบ ให้มันครบ3ดาวก็เลยอยากจะได้การันตีให้มันได้เศษชิ้นส่วนด้วยก็เลยต้องทำแบบนี้อ่ะ ทั้งที่เราเก็บเอาไว้เพื่อสุ่มตัวต่อไปก็ยังได้แต่ ผมอยากได้มันมาเดินอ่ะสุ่มไป สุ่มอะไรล่ะเปิดใช้ดิ
Nope.
หมดละ <laughs> หมดแล้วโอ เคเราต้องใช้เพชรละ เราต้องทำทุกอย่างนะครับเพื่อจะได้ตัวละครมาเดินนะคือคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของปีเลยนะครับเพราะว่าไอตัวละครนี้มาวันที่1มกราคมนะครับ ซึ่งก็ Happy New Year ย้อนหลังทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปวันสุดท้ายของปีนะครับก็คือก็อย่างที่เห็นนะครับผมเล่นเกมรัวๆเลยติดเกมเหรอคือช่วงนี้เล่นเกมแล้วขี้เกียจทำคลิปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวปีนี้ก็คิดว่าน่าจะทำอีกเยอะๆเลยนะครับถ้าคิดออกนะว่าจะทำอะไร โอเคนะครับก็ เอาพิซซ่ามาเผื่อได้อัพไปตัวนี้ ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับผมนะมาสุ่มให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่าผมเนี่ยก็เล่น One Punch Man The Strongest ก็มาเจอกันได้ที่เซิร์ฟเวอร์5นะครับผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์5นะครับก็มาดูกันได้ใครอยู่เซิร์ฟเดียวผมก็มากันได้นะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับก็ บ๊ายบาย